สวัสดีครับสัปดาห์นี้กินอย่างสมเกียรตินะครับเราอยู่ที่ถนน 13 ห้างบางลำพูครับเป็นแหล่งกินอาหารอร่อยแล้วเป็นแหล่งแบบโอ้โหสุดๆในสมัยก่อนสมัยนี้ก็ยังหลงเหลือร้านอาหารอร่อยๆอยู่วันนี้เราจะมากินลูกชิ้นปลาครับลูกชิ้นปลาร้านนี้เนี่ยเขาทำเองเลยนะฮะ70-80 ปีเลยสะอาดอร่อยตามไปเลยครับ เอาละครับตอนนี้นั่งอยู่ในร้านนายง้ำแล้วนะครับแล้วก็นั่งกับนายง้ำด้วยนะครับนายง้ำสวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้เป็นลูกชายเฮียงำครับ
อังงำ เฮ้ยเขาบอกขายมา70 ปีทำไมหน้าเท่านี้ลูกชายออก
เป็นลูกชายครับผม
ถามจริง
ครับ
แต่จับสิใช่นะ
ใช่ครับ
โอ้เราก็นึกว่ากินก๋วยเตี๋ยวปลาร้านนายง้ำแล้วอายุ70หน้าได้อย่างนี้นะมากินทุกวันเลยไม่อยากแก่ฮะเราดูก่อนว่าร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานายง้ำเนี่ยอยู่ที่13ห้างบางลำพูจริงๆแล้วเราขายมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับ
จริงๆร่วมๆประมาณ70ปีครับ
ประมาณ70 ปีจับชิกจับนะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่อาม่าเหรอฮะ
ใช่ครับตั้งแต่อาม่า
นี่รุ่นหลาน
อันนี้เป็นรุ่นหลานแล้วครับ
เหลนหรือหลาน
หลานครับหลาน
อาม่าก่อน
อาม่ารุ่นแรกครับ
เราม่าเนาะ
ใช่ครับ
เราม่ารุ่นแรก
ใช่ครับป๊ารุ่นสอง
ปลารุ่นสองแล้วมาถึงนี้
ป๊าคือเฮียง้ำ แล้วก็เป็นผม
เฮียตี
ใช่ครับ
ก็รวม3 generation แล้วตอนแรกเลยเนี่ยเห็นคุณแม่บอกว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกอยู่ในตลาดยอด
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่เฮียตียังไม่เกิดนะ
ยังไม่เกิดครับ
ถ้าเกิดก็ไม่ไหวเนาะเพราะนั้น70 ปีมาแล้วเนาะ
ครับผม
ก็ตอนแรกขายที่นู่นแล้วก็ย้ายไปนี่กี่ปีแล้วฮะ
ประมาณ20กว่าปีครับเกือบ30
เกือบ30 ปีใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานายง้ำทำเองทุกอย่างยกเว้นเส้นกับถั่วงอกถ้าปลูกได้คงปลูกถ้าทำเส้นได้คงทำนะเพราะไม่มีเวลาแล้วลูกชิ้นมีกี่ชนิด
ลูกชิ้นจะมี3แบบครับผมจะมีลูกชิ้
อันนี้พี่โชว์เลยอันนี้ลูกชิ้นอะไร
นปลาครับอันนี้
อันนี้ลูกชิ้นปลา
ครับผม
นะฮะแล้วก็
ส่วนอันนี้จะเป็นปลาแผ่นเป็นหือกล้วย
อันนี้ต้องบอกว่าเมนูจานนี้เริ่มเลยเมนูจานนี้เป็นเส้นปลาต้มจืดไม่ใช่เส้นปลาต้มยำถูกไหม
ทอด ใช่ครับ
ซึ่งประกอบไปด้วยลูกชิ้นปลาไอ้ลูกชิ้นปลาไปแล้วหนึ่งแล้วก็หือกล้วย
ใช่ครับ หือกล้วยจะมี2แบบเป็นหือกล้วยทอดกับหือกล้วยขาว
นี่ทอดไหมนี่ไม่ทอด
อันนี้อันนี้ทอดครับกรอบ
อ๋ออันนี้ทอดอันนี้ทอดอุ้ยทอดดีเชียวไม่เหลืองจัดอันนี้เป็นแล้วมีเอาไหนอันไหนไม่ทอดล่ะ
ใช่ครับ
โอ้ยไม่ได้ใส่ได้ยังไงเนี่ย เสียงแม่บอกนะอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้หมูชิ้นครับเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำ
เอาหมูชิ้น อันนี้เป็นหือกล้วยแบ
แบบนึ่งครับ
บนึ่งแบบเหมือนลูกชิ้นอันนี้เหมือนลูกชิ้น
ใช่ครับเหมือนลูกชิ้น
เพราะว่าตัวลูกชิ้นหือกล้วยพวกนี้เองเนี่ยเราใช้ปลา3อย่าง
ใช่ครับผม
เหมือนกันหมด
ใช่ครับ
บอกได้ไหมครับว่าปลาอะไรบ้าง
ก็จะเป็นปลาไซตอ
ปลาไซตอ
หางเหลือง
หางเหลือง
แล้วก็อินทรีครับ
อินทรี3อย่างนี้มันมีทำหน้าที่คนละอย่างกัน
ถูกต้องครับจริงๆอ่ะมันก็คือเรื่องของ texture เนื้อมันนะครับ
อ๋อ
texture เนื้อมันเหมือนกันแต่ว่าปลาอิน
ปลาอินทรี
ส่วน ปลาอินทรีเนี่ยจะได้เรื่องความเหนียวใช่ครับ
ความเหนียว ทำให้ลูกชิ้นเราอร่อย
ใช่ครับ
3อย่างนี้เลยนะแต่ว่าจะใส่อะไรเท่าไหร่เนี่ยแล้วแต่เทคนิคของที่ร้าน
ครับผม ใช่
กับร้านนายง้ำนะฮะพ่อเขาเป็นคนบอกมาแล้วก็ทำตามพ่อเขาแหละเอาครับอันนี้เป็นเส้นปลา
เส้นปลาน้ำครับเส้นปลาน้ำใส
เส้นปลาน้ำอันนี้แหละครับ
อันนี้จะเป็นเกี๊ยมอีครับเกี๊ยมอีน้ำใส
อ๋อเกี๊ยวหมีเกี๊ยวหมีเนี่ยอ่ะ
อันนี้จะเป็นเส้นใหญ่เย็นตาโฟต้มยำครับ อันนี้เป็นเส้นปลายำ
เส้นปลาแต่มาต้มยำ
ใช่ครับอันนี้เป็นใหญ่โฟธรรมดาครับ
อันนี้ต่างกันยังไงอ่ะ
อันนี้จะยำด้วยครับ
อันนี้ไม่ต้องยำ
ใช่ครับอันนี้เป็น
โอ้
เย็นตาโฟธรรมดาส่วนอันนี้เป็นเย็นตาโฟยำส่วนอันนี้เป็นบะหมี่แห้ง
ครับ โอเคจริงๆอ่ะเมนูไม่ได้มีเท่านี้หรอกมีทั้งบะหมี่เป๊าะมีนู่นนี่นั่นหลายอย่าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้เรามากินอย่างสมเกียรตินะครับ6เมนูที่เห็นเนี่ยนะครับแล้วเรามากินกันดูว่าอร่อยขนาดไหนเพราะว่าผมมันเป็นลูกค้าประจำเพราะพี่กอบสุขจารุจินดาเนี่ยเขาแนะนำมาว่าอร่อยมากมาเริ่มกินกันเลยครับกินอย่างสมเกียรตินะครับวันนี้กับเส้นปลาซึ่งแบบโอ้โหบอกเลยว่ามากินบ่อยแล้วก็อร่อยมากนะฮะผมอนุญาตใช้ช้อนกลางไปด้วยอันนี้ตัวเส้นปลาเส้นปลาก็ตีเองเนาะ
ใช่ครับ
นี่เส้นปลา ไม่มีแป้งนะแต่ว่ามันมีช่วงที่พอเราจะ
ใช่ครับมันจะมีช่วงที่เราใช้ในการทำไม่ให้มันติดกัน
ก็มีแป้งมานิดหน่อยแต่ตัวเนื้อเนี่ยไม่มีเลย
ใช่ครับแค่โปรย ครับ
เส้นปลาครับ อร่อยอ่ะ เนี่ยอร่อยมาก สำคัญคือตัวน้ำซุปหอมมาก เนาะ
ครับผม
บอกได้ไหม
น้ำซุปมันเป็นสูตรนะครับ ใช้เวลาเคี่ยวนาน
โอ้น้ำซุปหวานเลยไม่ต้องปรุงอะไรเลยอ่ะอันนี้เกี๊ยมอี เราไม่กินเส้นเดียวนะกินลูกชิ้นไปด้วยมันมีทุกจานมีลูกชิ้นหมดอ่ะ เกี๊ยมอีน้ำนะอันนี้ เราชอบคือจริงๆอ่ะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่แหละครับแต่ว่าคนแต้จิ๋วสมัยก่อนเนี่ยเขามาเมืองจีนมาอยู่เมืองไทยเนี่ยคือเส้นก๋วยเตี๋ยวพวกนี้ต้องบอกเลยว่ามาจากคนจีนแล้วคนจีนกับก๋วยเตี๋ยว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 แล้วก็เส้นต่างๆอย่างเงี้ยอย่างเกี๊ยมอีเนี่ยก็เป็นวัฒนธรรมของคนจีนที่เขากินกันอร่อย อร่อยอ่ะ ขอลูกชิ้นนะ นี่ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาเขา เนื้อปลาทั้ง3อย่างที่บอกยิ่งเฉพาะปลาอินทรีทำให้มันเหนียว
ใช่ครับ
นะแล้วก็ตัวเด้งๆในปากเนี่ย ก็เป็นเจ้าของปลา
ต้องเป็นไอตัวสายต่อ
แล้วไม่มีกลิ่นคาว อร่อยมากอ่ะต่อไปเลยดีกว่า อันนี้เป็น เย็นตาโฟต้มยำ
อ่าใช่ครับ
น้ำเย็นตาโฟทำเองไหมครับ
ทำเองครับ
อ๋อสูตรตั้งแต่สมัยป้าเลยนะป้าทำมา
ใช่ครับผม
แต่ว่าตอนอาม่าอาเหล่าม่ามาเนี่ยมีเย็นตาโฟไม่น่าจะมี
ไม่ได้ชัวร์เหมือนกันครับผม
มีไหมฮะดูคุณแม่เขาอยู่ตรงนู้น มี เราขอชิมน้ำเย็นตาโฟก่อนนะฮะ ขออนุญาตชิมน้ำเย็นตาโฟก่อนเลย โอ้โห แสบเข้าไปถึงซวงแซ่บอ่ะไม่ต้องเติมอะไรเลยนะ
ครับ
ไม่ต้องเติมเลยไม่ต้องเติมเลยคุณผู้ชม ไม่ต้องเติมเลยอันนี้ขออนุญาตกินอันนี้ลูกชิ้นเกี๊ยวปลาเกี๊ยวปลาก็ทำเองเนาะ
ใช่ครับเกี๊ยวปลา ปลาทำเองครับ
เกี๊ยวปลาครับ เกี๊ยวปลานี่เราใส่เฉพาะในเย็นตาโฟเหรอ
แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งครับบางทีก็ใส่ในทุกชามอยู่แล้ว
อ๋อ หอมอ่ะ อันนี้มีอะไรกัน
อันนี้จะเป็นเต้าหู้ครับเต้าหู้กับอันนี้จะเป็นลูกชิ้นหมู
หมึกกรอบ
คืออันเนี้ยมันเป็นเหมือนลูกชิ้นแคะแต่ปกติลูกชิ้นแคะเนี่ยมันจะเป็นเนื้อหมูติดกับเต้าหู้แต่ของผมมาแยกกันเต้าหู้จะป้ายเนื้อปลาแล้วก็
เต้าหู้
ลูกชิ้นหมูอ่ะเอาไอ้ตรงนั้นนะครับออกมาทำเป็นลูกชิ้นหมู
เต้าหู้ใช่ไหมเต้าหู้อะไรนะ
เต้าหู้
เต้าหู้ที่ใส่เนื้อปกติถ้าลูกชิ้นแคะเขาจะเป็นอย่างนี้เขาจะเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับมันจะติดกันอย่างนี้
เต้าหู้กับลูกชิ้นหมูอย่างนี้แต่ของเราไม่มีเราจะแยกกัน
ใช่ครับ แยกกันแยกกันครับ
แยกกันไปเลยตัวใครตัวมันใครโดนแหลกก่อนก็แหลกไป
ครับ
รู้เรื่อง ลูกชิ้นแคะแต่เขาแยกกัน อร่อยอ่ะ แล้วก็หมึกกรอบด้วยเลือดด้วยนี่ครบเครื่องเลยนะ ลูกชิ้นหือกล้วยอะไรไปครบหมดเลยอ่ะต่อไปนี่เลย อันนี้คือ
เป็นเส้นปลาต้มยำครับ
อันนั้นต้มจืดนี่ต้มยำชิมน้ำต้มยำเลย ชิมน้ำต้มยำ
นี่ระวังครับ
เอาตะเกียบอย่าเพิ่งไปสิไม่ได้แยกเขาให้ลูกชิ้นแยกกับเต้าหู้ตะเกียบมึงไม่ต้องแยก อันนี้ต้มยำนะพริกที่เนี่ยเขาคั่วเองเผ็ดมากถ้าใครชอบเผ็ดๆใส่ไปเลย
พริกถั่วคั่วเองหมดเลยครับ
พริกถั่วคั่วเองแล้วพริกที่เนี่ยพริกป่นเผ็ดจริงๆ โอ้โห ละลื่นมากเลยอ่ะต้มยำแซ่บอ่ะแซ่บถ้าเราต้องการพริกกว่านี้ก็ใส่เพิ่มเอาอันนี้เป็นลูกชิ้นกุ้ง อันนี้ลูกชิ้นกุ้งนะฮะ กินต้องกินให้ครบ ใช้กุ้งอะไรอ่ะ
กุ้งแห้งครับมันเป็นกุ้งแห้งผสมกับเนื้อปลา
ไม่ ผสมกับเนื้อปลา
ใช่ครับ
เป็นกุ้งแห้งผสมกับเนื้อปลาอร่อย หอมด้วย ต่อไปอันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นเส้นใหญ่โฟธรรมดาครับ
เส้นใหญ่โฟที่ไม่ใช่ต้มยำเพราะนั้นมันจะรสชาติมันจะไม่จัดจ้านเท่ากับเส้นใหญ่
ใช่ครับไม่ใช่ต้มยำ อ่าใช่ครับ
เย็นตาโฟ ลูกชิ้นกุ้งเขาหอมมากนะคุณผู้ชมหอมเลยแหละ อันนี้ขอชิมน้ำที่ไม่ต้มยำ ช้อนมี4คันประมาณทำไม โอ้นี่เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีเลยครับแต่ว่าถ้าอยากจะปรุงรสชาติเองโดยไม่ต้มยำก็ปรุงเองได้เพราะว่าเครื่องปรุงเขาแบบบอกแล้วพริกคั่วเองแล้วก็ ตัวถั่วก็คั่วเองอะไรยังไม่ได้กินเนี่ย ชิมปลาหมึกกรอบนี่แหละ อร่อย น้ำซุปแบบมันอร่อย
ครับ
เบสมันอร่อยอยู่แล้วไงพอเป็นน้ำเย็นตาโฟที่
ใช่ครับ
ปางงำอ่ะ ทำน้ำเย็นตาโฟเองอ่ะ
ใช่ครับ
มันไม่ใช่น้ำตามเราไปซื้อตามตลาดอ่ะเพราะนั้นเรามาปรุงเองอ่ะหอม
ใช่ ใช่ครับ
หอมมาก
มันจะไม่เหมือนกับที่อื่นครับอันนี้ของผมมันจะออกแนวสีชมพูหน่อยนิดหนึ่ง
หอมมาก มาปิดท้ายด้วยอันนี้ขออนุญาตเลย ขยับไปนิดหน่อย อันนี้เป็น
บะหมี่แห้งครับ
บะหมี่แห้ง บะหมี่แห้งเนี่ยนะจริงๆมันต้องปรุงแต่ผมจะกินแบบไม่ปรุงก่อน แล้วก็ก่อนที่จะกินบะหมี่เนี่ย เราก็จะดูว่าเรามีอะไรที่ยังไม่ได้กินอันนี้หมูชิ้นเหรอฮะ
ใช่ครับเป็น
ในร้านมีหมูชิ้นด้วยถ้าใครไม่กินลูกชิ้นปลาหมูสับมีไหมฮะ
มีครับ หมูสับไม่มีครับ
เป็นหมูชิ้นเนาะ เป็นหมูชิ้นอย่างเดียว
ใช่ครับผม
นอกจากปลาแล้วนะหมูชิ้นมีถ้าใครไม่กินปลานะ
มันคือหมูต้มอะครับ
มันนุ่มหมูต้มแบบไหว้เจ้าอ่ะใช่ป่ะ
ปกติใช่ใช่ครับแล้วก็คือเหมือนกับป๊าบอกว่าคนสมัยก่อนเขาจะเอามาตัดกับพวกลูกชิ้นเวลาแก้เลี่ยนอะไรพวกนี้ใช่ครับ
ละลายในปากอ่ะ คือแบบว่าไม่ใช่แบบนุ่มนิ่มจนแบบเละนะคือเคี้ยวได้เลยอ่ะมีเนื้อให้เคี้ยวแล้วก็หอม
ครับ
แล้วก็ไม่เหนียวนะฮะเพราะฉะนั้นคนไม่มีฟันสบายมากอันนี้หือกล้วย อันนี้หือกล้วยทอด ไม่แพ้ลูกชิ้นเลยอ่ะ ทำไมทำมาจาก อินกรีเดียนเดียวกันอ่ะ
ใช่ครับ
ทำมาจากลูกชิ้นนะ อร่อยหอมครับ ขอเส้นนิดนึงนะครับ เส้นหมี่อ่ะ เหนียว นุ่ม ไม่หยาบแล้วก็กินแล้วแบบสบายอ่ะคล่องคอ บะหมี่แห้งเขาโอเคยังถ้าบะหมี่น้ำนะยิ่งนะสบายกว่านี้แต่นี่อร่อยมาก
ใช่ครับ ครับผม
พี่เต๋ฝากร้านหน่อยสิร้านอยู่ตรงไหนขายกี่โมง
ก็ร้านจะอยู่ตรงบางลำพูนะครับฝั่งตรงข้ามกับวัดบวรใกล้ๆกับธนาคารทหารไทยนะครับเปิดตั้งแต่8โมงนะครับปิดประมาณ1ทุ่มครับผมเปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุด
เบอร์โทรศัพท์หรือช่องทางติดต่อล่ะ
ช่องทางติดต่อนะครับก็จะเป็น Facebook ของร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานายง้ำนะครับเบอร์0917196944ครับผม
ขายทุกวันเหรอ
แล้วก็ ขายทุกวันครับหยุดเดือนหนึ่งประมาณครั้งหนึ่ง
แล้วแต่
ใช่ครับแล้วแต่
โทรศัพท์มาก่อนหรือว่า inbox เข้าไปก็ได้ก็จะรู้เลยนะครับขายกี่โมงถึงกี่โมงนะเมื่อกี้ฟัง
ใช่ครับ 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 8โมงถึง1ทุ่มครับผม
มาทุ่มนึงได้กินไหม หรือแล้วแต่
แล้วแต่วันครับโทรมาถามก่อนดีกว่า
นะเพราะฉะนั้นใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาทำเองสะอาดอร่อยการันตีมา70 ปีถ้า70 ปีเนี่ยถ้าไม่อร่อยอยู่ไม่ได้จะย้ายมาจากตลาดยอดนะในตลาดยอดแล้วก็ย้ายมาที่ตรง13ห้างตรงนี้นะครับขายทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาหือกล้วยเกี๊ยวปลาเส้นปลาแล้วก็หมูที่เมื่อกี้กินก็อร่อยทั้งเย็นตาโฟทั้งก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งมาได้เลยนะครับที่ร้านนายง้ำลูกชิ้นปลาบางลำพู เส้นปลาเนียนมากอร่อยมาก อร่อยมากลูกชิ้นปลานายง้ำบางลำพูครับ ขอบคุณมากนะครับเฮียตี
ครับขอบคุณครับ
ไม่ใช่นายง้ำนะเฮียตี ก็กินลูกชิ้นปลาเด็กลง